ช่วงล่างหลวมนะครับ ผ้าเบรกกินไม่เท่ากันนะครับผ้าเบรกกินไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นเนื้อผ้าเบรกใหม่นะครับนะเป็นผ้าเบรกใหม่ที่เรากำลังจะใส่ให้นะครับ จากนั้นก็จะมีครับ มีลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อนะครับ ลูกปืนล้อเปลี่ยนใหม่นะครับ ลูกปืนล้อก็เริ่มหลวมแล้วครับ คราวนี้ก็ได้ช่วงล่างแบบแน่นๆหนึบๆพร้อมโช้ค Profender นะครับโช้ค Profender ชุดหนึ่งนะครับ ได้โช้คด้วยนะครับ แล้วก็ ปืนล้อเปลี่ยนใหม่ลูกหมากคันชักคันส่งลูกหมากบนลูกหมากล่างนะครับคันนี้โอ้โห จัดเต็มนะครับ นี่อ่านดูนะรายการ นะครับ แล้วก็ผ้าเบรกหลังนะครับผ้าเบรกหลังก็เปลี่ยนนะครับผ้าเบรกหลัง นี่ครับผ้าเบรกหลัง เปลี่ยนผ้าเบรกหลังเจียจานนะครับคันนี้ก็ ผ้าเบรกหน้าผ้าเบรกหลังเจียจานเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับจานที่เจียมาแล้วครับพี่น้องโอ้โหเงาวิ่งเลยครับ พร้อมใส่พร้อมติดตั้งให้ FC เรานะครับ รถที่เบรกสั่นนะครับคันนี้ก็เบรกสั่นครับคันนี้ก็เบรกสั่น นะครับการันตีให้นะครับการันตีให้นะครับว่าทำไปแล้วหายแน่นอนนะครับ แล้วก็ข้างหลังนี่ก็เปลี่ยนผ้าเบรกด้วยครับเปลี่ยนผ้าเบรกหลังเจียจานด้วยนะครับ อันนี้ข้างหลังครับที่เจียแล้วครับนี่ครับ นี่เลยครับโอ้โหเงาวิ่งเลยครับเจียเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งามมากแรงมากนะครับนะ FC ท่านใดอยากจะมาแก้ปัญหาเรื่อง เบรกสั่นเบรกสู้เท้านะครับ มาเลยครับ ทางร้านจันทร์เซอร์วิสจัดให้นะครับ แล้วก็มีบริการเปลี่ยนโช้คจัมโบ้โช้คโนทูบโช้ค ดีๆให้นะครับ นี่ก็เปลี่ยนโช้คที่เราไปนะครับวันนี้ก็มาทำช่วงล่างนะครับ ดูแลหลังการขายดูแลต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ส่วนรถคันนี้ก็เป็น Ford นะครับนี่ก็ เปลี่ยนยางใหม่4เส้นนะครับเป็นยางใหม่ยี่ห้อ Bridgestone นี่ครับ นี่ยางใหม่ยางใหม่ป้ายแดงนะครับ Bridgestone นะครับ ดูกันว่าเป็นยางเบอร์อะไรครับพี่น้อง อันนี้เป็นยางเบอร์นะครับ26560 18นะครับ เป็นยาง Bridgestone ปี 2022 แล้วนะครับ บอกเลยว่าสวยงาม สุดยอดมากครับ มีทั้งยางมีทั้งช่วงล่างให้กับ FC นะครับ ทีนี้ก็ประมาณสัก ชั่วโมงนึงเดี๋ยวก็เสร็จครับตอนนี้ก็เริ่มประกอบอยู่นะครับ